สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับป.6 ของเราในวันนี้นะครับ ก็ ยังเป็นเรื่องที่ อยู่ในเรื่องเดิมนะครับ อยู่ในเรื่องเดิมอยู่นะครับ แต่ว่า จะมีความเอาเรื่องเป็นคาบสุดท้ายของเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับจำได้ไหมที่คราวที่แล้วเราพูดถึงคำคำหนึ่งคือคำว่า เว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์ เอามาดูเว็บเบราว์เซอร์คืออะไรทบทวนกันก่อนสักนิดนึง เว็บเบราว์เซอร์ อินเทอร์เน็ต นี่นะครับนะ ความหมายของเว็บเบราว์เซอร์นะครับมันคือ โปรแกรมนะครับนะหรือ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะหรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการเข้าไปถึงข้อมูลนะครับนะเราจำเป็นต้องมีเว็บเบราว์เซอร์เหล่านี้เพื่อทำให้เราเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับนะ ซึ่ง โปรแกรมพวกนี้มันก็ต้องเข้าผ่าน World Wide Web เนี่ยนะครับเพื่อเข้าไปเพื่อค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราต้องการจะค้นหานะครับ พูดง่ายๆคือเป็นแหล่งที่เราทำให้เราเข้าถึง แหล่งข้อมูลนะครับนะ ก็จะรู้จักกัน อันนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับคือ Internet Explorer นะแล้วก็อันนี้ Google Chrome นะครับน่าจะรู้จักกันดีนะโค้ชก็แนะนำไปหมดแล้วนะแล้วก็มี Opera Firefox นี่นะแล้วก็มี Safari ที่ใช้สำหรับ iPhone หรือตระกูล Apple ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับนะ อันนี้ของคาบที่แล้ววันนี้ก็จะ รู้จักองค์ประกอบของมันนะครับว่าในหน้าเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราเรียนรู้อะไรได้บ้าง นะ มารู้จักประโยชน์ของมันก่อนประโยชน์ของเว็บเบราว์เซอร์นะครับนะเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสามารถเอาไปค้นหาข้อมูลต่างๆได้นะหรือทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆได้นะครับประกอบกับปัจจุบันนี้ เมื่อสังคมเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะครับนะ ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตหรือการใช้ เบราว์เซอร์เนี่ยมันค่อนข้างจะจำเป็นมากนะครับ พูดง่ายก็คือประโยชน์ของมันก็ทำมาเพื่อ ให้เราเข้าใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไปกันต่ออ้าวเนี่ยแหละจะเริ่มยากแล้วนะครับ ส่วนแรกให้ดูตามเลขนะเลขหนึ่งก็ดูนี่นะครับนะให้นึกเดี๋ยวโค้ชจะไปเปิดให้ดูอีกทีนึงให้ดูของจริงอีกทีนึงแต่วันนี้เอารูปมาให้เห็นภาพก่อนนะ Title Bar นะครับแต่หรือ Title Bar นะหรือแถบชื่อนะครับจะทำหน้าที่แสดงว่าเรากำลังใช้เว็บไหนอยู่นะครับนะ มันจะอยู่ข้างบนนะข้างบนนี้นะไม่ใช่แถบนี้นะ แถบนี้คือเลข2นะครับแถบนี้คือ address bar นะครับหรือ URL นะ แถบนี้แล้วเรากดบวกมันก็จะเพิ่มมาอีกแถบหนึ่งเพิ่มมาอีกแถบหนึ่งนะครับ อันสองคือ address bar ก็คือ เรียกว่าอะไรที่อยู่เว็บนะครับ ที่อยู่เว็บว่าตอนนี้เราเข้าอยู่เว็บอะไรนะ menu bar ก็ทำหน้าที่แสดงคำสั่งต่างๆนะครับ ว่าเราอาจจะลิงก์เข้าไปเว็บอื่นก็ได้นะครับ menu bar อยู่ไหนตรงนี้ตรงนี้นะเราอาจจะสร้าง ปุ่ม แคปภาพหรือตั้งค่าการปริ้นหน้าเว็บหน้านี้นะหน้าเว็บหน้านี้ต้องการจะปริ้นก็อาจจะกดสั่งตรงนี้ได้นะครับนะ เดี๋ยวจะไปให้ดูของจริงนะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพรวมก่อน นะ <coughs> 4คือแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชัน ในที่นี้เขายกตัวอย่าง Chrome มาเขาก็จะมีแอปพลิเคชันมาให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ Chrome นะ นี่ Chrome นะ ตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นถ้าเป็นดูของจริงมันจะเป็นเงี้ยคล้ายๆกับ OX เนี่ยมันจะเป็นตารางแบบนี้นะครับ ก็พอเข้าไปก็จะมีแอปต่างๆ ให้เราใช้มากมาย Chrome เนี่ย นอกจากจะเป็นตัวมันเองเป็นเว็บเบราว์เซอร์แล้วตัวมันเองก็เป็นแอปพลิเคชันให้เราใช้มากมาย เช่นอะไรอ่ะ เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลก็ได้นะครับนะ บางคนแบบมีรูปเยอะมากนะ แต่ว่าโทรศัพท์มันใช้ไม่พอ ใส่ไม่พอเราก็อัพเข้าไปอยู่ใน Google Drive นะครับ ก็เป็นของ Chrome เหมือนกันนะ เป็นหนึ่งในแอปนี้เป็นหนึ่งในแอปของเขา นะครับ หรือเราต้องการจะ ตัดต่อรูปนะครับ ตัว Chrome เองก็มีแอปที่ใช้สำหรับตัดต่อรูป สร้างเกมก็มีเหมือนกันนะครับนะ ทีนี้ก็หรือทำข้อสอบครูอยากจะสอบ ออนไลน์อย่างเงี้ยเราก็ใช้ Chrome ในการทำได้เขาแอปพลิเคชันมีให้ทำเยอะแยะนะครับ ต่อไปแถบ bookmark นะครับ bookmark อันนี้คือนี่เลข5คืออันนี้นะครับ bookmark นะครับ ก็คือเว็บหน้าโปรดนั่นเองนะ พูดง่ายคือเว็บหน้าโปรด พูดง่ายคือเว็บโปรดที่เราเข้าบ่อยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นไปอยู่ตรง bookmark ให้เรา หรือเราสามารถเซตได้นะครับ ว่าเราอยากให้อะไรขึ้นไปอยู่ตรงนี้ เพื่อเวลาใช้เนี่ยได้ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ว่าเว็บอะไรเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับนะ หน้าเว็บโปรดแสดงที่อยู่ของแสดง อยู่ที่ด้านบนของหน้าแท็บใหม่เป็นการเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ หรือเราก็ตั้งค่ามันก็ได้นะครับ ตรง bookmark เนี่ยนะ ต่อไป 6 คือ ช่องค้นหานะครับ ในกรณีถ้าเป็น Google เนี่ย หรือบางคนตั้งโฮมเพจเป็น Google โฮมเพจคือหน้าแรกเนี่ยนะครับ เป็น Google ก็จะเขาจะมีช่องนี้มาให้เพื่อเราค้นหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น พิมพ์ไปเลยนะครับ ก็จะค้นหาไปให้เราเลย นะ หรือป้อนหน้าเว็บใส่ URL เว็บไปก็ได้นะครับ เขาก็จะค้นหาเว็บให้เราเลยนะครับ 7 คือเพิ่มทางลัดนะอันนี้ดีมากเป็นโปรแกรมเป็นฟังก์ชันที่ดีมากนะครับ ข้อ 7 นะ ไปดูของจริงกันดีกว่านะก่อนจะมาดู ก่อนจะมาเอาบอกก่อนคาบนี้ไม่มีการบ้าน นะครับบอกก่อนว่าคาบนี้ไม่มีการบ้าน เรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเก็บคะแนนคาบที่แล้วคาบเดียวนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำคาบที่แล้วไปหาทำซะ นะครับอ้าวเดี๋ยวจะให้ดูของจริงนะครับจาก Google Chrome จริงๆเลยอ่ะโค้ด เปิดขึ้นมาเนี่ยนะเปิดขึ้นมา อันนี้เรียกว่านะครับแถบบนนี้นะแถบบนนี้นะ แถบบนนี้นี่แถบบนอ่ะโทษแถบบนนี้นะครับเนี่ยที่มีที่โค้ดคลิกไปคลิกมาอยู่เนี่ยนะครับนะ มันเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวโค้ดลืมชื่อ Title Bar นะครับ Title Bar นะครับ นะแถบนี้นะก็ทำหน้าที่ในการพูดง่ายคือแท็บเว็บนะครับนะ เปลี่ยนเว็บไปเปลี่ยนเว็บมาได้ทีนี้เราไม่ต้องไปแยกหน้าต่างเป็นหลายช่องนะครับก็ให้มันอยู่ในหน้าเว็บเดียวแต่ว่าเราก็มีสร้างเป็นหลาย title ไว้นะครับนะ ก็ได้นะครับต่อไป มีอะไรอีก มี address bar นะครับ address bar address bar นี่อันนี้นี่ address bar ก็คือสร้างที่อยู่เว็บนะครับ สมมุติเราเข้าเว็บเป็น YouTube นี่เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนชื่อที่อยู่เว็บตรงนี้เปลี่ยนชื่อของ address bar ตรงนี้ให้เรานะครับนะเอาย้อนกลับมา ของจริงนะให้ดูเว็บของจริงนะแล้วก็ต่อไป menu bar นะครับ menu bar จุด3จุดตรงนี้ ตั้งค่าอะไรได้บ้างก็เป็นเรื่องของสมมติจากโค้ชอยากจะปริ้นหน้านี้นะครับโค้ชก็สั่งปริ้นได้นะครับหรือทำหน้าที่ในการดาวน์โหลดข้อมูลของหน้าเว็บนี้ได้นะครับนะ ก็จะสั่งการตรงนี้นะนี่จุด3จุดตรงนี้นะครับจุด3จุดตรงนี้ ต่อไป อะไรล่ะ ข้อ4แอปนะครับแอปพลิเคชันเอามาดูการแอปพลิเคชันของ Chrome มีอะไรบ้างนี่ก็กดไปนะครับเขาให้แอปมาเยอะมากนี่ที่โค้ชบอกว่าเขาจะให้เรา เก็บข้อมูลก็คืออันนี้นะครับ Google Drive นะครับนะหรือ Mail Google Mail Google Gmail Gmail ก็คือย่อมาจาก Google Mail นะครับนะ Gmail ก็เอาไว้ส่งเมลส่งจดหมายให้นั่นแหละนะ YouTube ก็ถือเป็นหนึ่งบริการของ Google นะครับตอนนี้นะ สไลด์ก็คือทำอารมณ์เหมือนรูปเหมือนที่โค้ชใช้สอนเนี่ยนะ เหมือนไอ้เจ้าไอ้หน้าเนี่ยที่โค้ชใช้สอนเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปได้หลายๆหน้าเนี่ยนะครับนะ Chrome เองก็ใช้ทำได้นะครับเห็นไหมบอกแล้วว่า Chrome เนี่ยมันมีหลายแอปพลิเคชันให้เราเลือกใช้ นะครับนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะก็เข้าไปที่ร้านค้าก็มีเว็บให้ดูอีกมากมายหลายเว็บหลายแอปนะครับนะหลายแอปพลิเคชันนะ ต่อไปก็จะเป็น กดแท็บไมค์ขึ้นมาก่อน Bookmark นะครับ Bookmark คือเว็บที่เข้าบ่อยนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโค้ชเล่น Facebook บ่อยมันก็จะเด้งขึ้นมาอยู่ตรงนี้ หรือเราจะตั้งอะไรให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับนะใน Facebook ก็กดไปเข้าไปก็ได้นะ หรือที่โค้ชบอกว่ามันสะดวกมากนะครับ ก็คือเจ้าตัว ทางลัดเนี่ยอันนี้แท็บค้นหานะครับในโค้ชเคยค้นหาอะไรไว้มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับนะ หรือ อันนี้เพิ่มทางลัดนะครับ ทางลัดเราเวลาเราเพิ่มทางลัดก็ เราอยาก ไม่ต้องไปคลิกหามากว่าอยากเข้าเว็บไหนโค้ชก็เพิ่มทางลัดเข้าไป อันนี้โค้ชเพิ่มเป็น Facebook กับ YouTube ไว้เพราะว่าเล่นบ่อยสุดนะครับ เปิดหน้าเว็บเข้ามาก็คลิกไป Facebook ตัวเองได้เลยนะมันก็เชื่อมเข้า Facebook เลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่คือ เรื่องขององค์ประกอบนะครับของ โดยองค์ประกอบโดยรวมนะครับของอินเทอร์เน็ต นะเราก็จะรู้จัก เรียกชื่อสิ่งต่างๆบนหน้าเว็บของเราได้นะครับ อย่าลืมนะว่าคาบนี้ไม่มีการบ้านแต่ให้จัดการงานของคาบที่แล้วให้เรียบร้อย ใครที่ดูคาบนี้แล้วงานอยู่คาบไหนนะครับ เดี๋ยวโค้ชจะแคปหน้างานของคลิปที่แล้วเนี่ยแล้วมาแปะให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครทำแล้วก็ไม่ต้องทำใครที่ยังไม่ทำก็ตามให้ครบซะนะครับ ได้เก็บคะแนนแค่งานเดียวต่อหนึ่งเรื่องได้ไม่เยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามได้ ใครที่ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ทำงานมาส่งด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ